ก่อนจะไปรับชมคลิปผมนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่อง ทีน ที วี นะครับ กดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ผมก็วิดีโอภายในช่องนี้นะครับ ก็จะทำเกี่ยวกับเกม Free Fire นะครับ เป็นการลงไฮไลท์เกี่ยวกับเกม Free Fire นะครับเนี่ยครับมีไฮไลท์เยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับเกม Free Fire ใครที่เป็นสาวก Free Fire นะครับ ก็สามารถมาติดตามช่องนี้ได้นะครับเนี่ยครับมีไฮไลท์สวยๆให้ดูเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามให้กับช่อง ทีน ที วี นะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เจริญทั้งหลายนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ท่านผู้เจริญ
Fzx Gamer นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเรากลับกันมาสู่ในเกมฟุตบอล PES สองพันยี่สิบ นะครับผมที่เราไม่ได้ลงไป เอ่อ
แปดเก้าปีก่อน
ห้าหกเดือนได้อะเออนะครับที่ผมได้เล่นนะครับถึงไม่ได้เล่นดิผมเปิดแพ็คอะไรอย่างนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมดูกันเนาะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะกลับมาเล่นนะครับไม่ได้เล่นให้ท่านผู้ชมดูนะแต่ว่าจะมารีวิวรหัสของผมนะครับผมที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับเผื่อหลายคนอยากจะดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะใครไม่อยากจะดูก็ปิดไปนะครับแต่ก่อนจะปิดเนี่ยฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยละกันนะครับโอเคเข้าไปเลยนะครับอันนี้เป็น ไอ ดี หลักนะครับผมมี ไอ ดี เดียวเนาะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างโอเคนะครับวันนี้เราก็เข้ามาเป็นครั้งแรกเลยนะครับอันนี้มารับสิบทองก่อนเลยนะ โอเค อ่ะอันนี้ก็เป็นอีเวนต์นะครับ ก็รู้สึกว่า ไม่นานนี้เขาก็จะปิดเป็น ปิดปรับปรุงนะครับหลายวันนะแล้วก็ประมาณสามวันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะข้อมูลผมก็ไม่ได้แน่นนะครับแต่ว่าเออ เคยไปฟังข่าวเข้ามาอยู่นะครับว่าเขาจะปิดตัวเกมนะครับแล้วก็ปรับปรุงนะครับ สองสามวันมั้งนะครับแล้วก็จะเปิดเป็นสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมก็เป็น ไอ ดี หลักของผมเลยนะครับสังเกตได้ว่า จี พี ผมมีน้อยมากนะครับเพราะว่าผมเนี่ย เอ่อ <laughs> ไปผลาญหมดแล้วนะครับเปิดแพ็คพวกเอ่อสุ่มบล็อกดาวนะครับผมเนี่ยบล็อกดาวนี้นะครับผมที่เป็นตำนานเนี่ยนะครับเปิดไปเยอะมากนะครับผมคือมันมีหลายแพ็คมากนะใครที่เล่นเกมนี้ก็น่าจะรู้ดีนะครับมีหลายแพ็คมากให้เรามาเปิดกันนะครับ ส่งท้ายปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะเนี่ยครับตำนานก็ผมได้ มาสองตัวนะครับเปิดไปก็หลายครั้งอยู่นะเนี่ยได้ตัวนี้มานะครับมูลินเตสเนี่ย <laughs> มันมีผมมีหลายตัวมากเป็นมีทั้งสองเวอร์ชันอ่ะมีมีทั้งเป็น iconic แล้วก็เป็น legend ธรรมดาแบบนี้นะครับแล้วก็ได้ริโวโดมานะครับ นี่ตัวนี้เพิ่งได้มาเลยนะครับ อ่ะโอเค อยากดู ไอ ดี ผมหรือยังนะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง ถ้าอยากดูฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ พวกอันนี้ก็ไม่ได้เปิดนะครับเก็บไว้เปิดภาคหน้านะครับ เพราะว่าภาคนี้เปิดมาปุ๊บมันก็จะกลายเป็น carry over อ่าเป็นอะไรนะ การ์ดการ์ดสีสีดำอ่ะเออไม่ใช่สีดำสีเทาอ่ะนะครับ ทุกตัวนะครับที่เป็น feature นะครับ ที่เรามีอยู่ก็จะกลายเป็นสีเทาหมดนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดู My Team นะครับ ให้ดูนักเตะก่อนนะครับว่ามีใครบ้างแล้วเดี๋ยวเรื่องทีมค่อยมาดูอีกทีนะครับ อ่าจะเรียงค่าพลังแล้วกันนะครับ overall เนาะ นี่นะครับตัวที่โหดที่สุดก็เจ้าฟิลิกเลยนะครับผมตัวนี้ก็ หนึ่งร้อยหนึ่งเลยนะครับตันนะ อ่า แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นมาราโดน่านะครับ ที่เป็น legend นะ ก็เนี่ยดูได้เลยท่านผู้ชม ก็มีประมาณนี้นะครับ จริงๆเนี่ยฟีเจอร์ผมมีเยอะมากเลยครับ คือไอเห็นไอช่องตันไหมท่านผู้ชม คือมันตันห้าร้อยคนนะ มันตันนักเตะห้าร้อยคน เมื่อก่อนผมมีประมาณสี่ร้อยกว่าเกือบห้าร้อยอ่ะท่านผู้ชมนะครับ ที่เป็นบอลดำแล้วก็บอลทองสะสมกันไปเนาะ อืม แต่ว่าถามว่าทำไมมันเหลือแค่นี้นะครับ ผมขายหมดแล้วนะครับผมนะ ขายไปเปิดบล็อกดาวน์น่ะ เออ อยากได้ตำนานไง ก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ ผมมีทีมตำนานด้วยนะครับ ให้ดูเป็นการ์ดดีกว่าท่านผู้ชม มันดูง่ายง่ายกว่าหรือเปล่านะ ถ้าถ้าเป็นการ์ดแบบนี้นะครับ เป็นการ์ด เอ่อ อันนี้นะครับ ให้ดูเป็นการ์ดดีกว่า น่าจะดูง่ายกว่าเนาะ นี่นะครับ เป็นฟีเจอร์ Player of the Week หรือไม่ก็มาเป็น Club Selection ของทีมนะครับ ก็มีประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็น Iconic นะครับที่ผมมีอยู่ในทีมนะครับ ก็มีประมาณ ห้า ตัวนะครับ ได้แก่โมลินเตสตัวเนี้ยนะครับ <laughs> แล้วก็เห็นไหมเนี่ยโมลินเตส อันนี้คือมันตัวเดียวกันนะเนี่ยเนี่ยที่มันส่งไอ้ mini heart เนี่ย เออ ประมาณนี้นะท่านผู้ชม มีมาโลน่าที่เขาแจกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเดลปิโลนะครับ อ่า เดลปิโล นี่ก็เป็นเบคเคนบาวเออร์ แล้วก็คาซิยาสนะครับ ตัวนี้ไม่เคยเซฟเลยนะ ผมเอาไปเล่น ก็เลยไม่ได้เอาลงเล่นนะ เนี่ยครับ ก็เป็นตำนานที่ผมมีนะครับ มีซ้ำก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ อย่างเช่นโอโนะอันนี้นะครับ โอโนะหรือโอโนะนี่แหละนะครับ คือบินบินไปญี่ปุ่นมาไง หลายคนก็ได้จะทำอยู่ในช่วงนั้นนะครับ ของไทยด้วยก็เนี่ยเป็นสองตัวนะครับ แล้วก็มีวันเดอร์ฟาสนะครับสองตัวเหมือนกัน แล้วก็อินเนสตานะครับ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าผมเสียเงินกับมันเยอะที่สุดนะครับ ก็คือ หนึ่งพัน ทองนะครับ สุ่มกว่าจะได้นะครับผม เออ จริงๆก็ไม่ได้หวังเป็นอินเนสตาหรอก หวังตัวอื่นตัวไหนก็ได้ เออ ที่มันแบบต้องได้ตำนานอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ นะครับ ก็สุ่มไปก็เติมไปหลายร้อยอ่ะนะ สองสามร้อยมั้งนะครับ ก็นั่นแหละ ก็หลาบเลยนะครับ หลาบจำเลย ตอนนั้นก็ไม่อยากจะเติมแล้วนะครับ เนี่ย ก็ ถามว่าเติมเกมเปสไปเท่าไหร่ก็ไม่มากนะครับผมนิดเดียวนิดเดียวนะ ไม่ถึงพันนะ เอาง่ายๆไม่ถึงพันนะครับ แต่ก็หลายร้อยอยู่แหละ อืม ประมาณนี้ท่านผู้ชม อันนี้คือเราตำนานแล้วก็เป็นการ์ดปกตินะครับ เป็น base player เนาะ เนี่ย ปกติเลยนะครับ แล้วก็มีท่านเทพด้วยนะ เนี่ย เจสซี่ลินการ์ดนะครับ ใครไม่มีนี่ถือว่า โอ้โห ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม จริงๆเนี่ยนักเตะซ้ำผมโคตรเยอะนะครับ ซ้ำสองคนอะไรเงี้ยโคตรเยอะ แต่ผมก็ขายไปแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูโค้ชดีกว่านะครับผม โค้ชก็จะมีเป๊ปนะครับ เป๊ปกัวดิโอล่านั่นเอง แล้วก็เจเกนคล็อปเนาะ อ่า แล้วก็มีซีดานนะครับ ก็มีใครก็ไม่รู้นะครับ อืม ประมาณนี้ท่านผู้ชม โค้ชผมมีประมาณ ยี่สิบ คนนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่มีโอเลกนาโซชาด้วยนะครับ ก็อาร์เตต้า ฟลิกนะครับ ก็มีเยอะอยู่นะครับ ก็เล่นมานานนะครับ อ่าแล้วก็ดูชุด อ่าได้ดูชุดนะครับผม อันนี้ อันนี้เป็นชุดที่เติมไปนะครับ ยี่สิบเก้า บาทเนาะ ที่มันได้ อ่าโดราเนนโยด้วย ก็สเกลนะครับ มีร้อยกว่าตัวนะ คือผมขายสเกลไปด้วยนะครับ ขายหมดแผงอะนะ สเกล ก็ไม่ได้เปิดเหมือนกันก็เลยขายไปนะครับ ก็ไปเล่นเล่นมาก็ได้มาอีกแล้วนะครับสเกลมันได้ง่ายนะไปเล่นมาก็ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับ ทองที่ผมมีก็เจ็ดร้อยกว่านะครับผมอืม หลายคนนี่เป็นพันสองพันนะครับเพราะว่าเขาแจกเยอะนะครับช่วงนี้แต่ผมไม่ได้เก็บไง แล้วก็ เดี๋ยวรับให้ดูด้วยนะครับอืมประมาณนี้นะครับเห็นในกล่องข้อความนะครับผม ว่ามันมีเยอะมากเลยไหมในกล่องข้อความสี่ร้อยกว่าก็คือเป็น อ่าอันเนี้ยนะครับ Special Trainer นะครับก็คือ ที่อัพพลังนะครับ โคตรเยอะนะครับผมผมไปเล่นอีเวนต์มาโคตรเยอะเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูทีมเลยละกันนะครับท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับนี่ให้ดูทีมหลักของผมเลยนะครับ นี่ครับผมก็เป็นทีมหลักที่ผมใช้ปัจจุบันนะครับผมก็คือทีมนี้เดี๋ยวดูสำรองด้วยก็ประมาณนี้นะครับที่ผมใช้อยู่เนาะนะครับก็มีคาร์ลอสมาหนึ่งคนนะครับจริงๆมีแบ็กซ้ายเป็นอาราบานะเมื่อก่อนใช้อยู่แต่ว่าตอนนี้ใช้คาร์ลอสเพราะว่ามันค่อนข้างจะเก่งเลยนะครับเป็นตำนานที่โคตรเก่งนะ เออมันปั่นโค้งได้ดีอ่ะผมชอบนะ แล้วก็ super save ครับโอลิเวอร์คานนะ แล้วก็ถามว่ามีทีมอะไรอีกนะครับผมชอบการ full team มากนะครับผมก็เลย full ไว้หลายทีมเลยนะครับ อ่า ให้ดูวันนี้นะครับอ่ามันเขียนว่าฝรั่งเศสนะ <laughs> ที่ผมเขียนไปว่าฝรั่งเศสเมื่อก่อนผม full เป็นทีมชาติด้วยนะครับที่เป็นอีเวนต์ทีมชาติอ่ะเออผมก็ full ไปหลายทีมชาตินะแต่ว่าตอนนี้คือแบบ ไม่ค่อยได้ full แล้วนะครับทีมชาตินะขี้เกียจ full มัน <laughs> ไม่รู้ทำไมอ่ะเออเลยมา full ตำนานนะครับอันนี้ก็ full ตำนานเนาะ นี่ครับตำนานเต็มเลยนะครับ ก็ขาดแบ็คขวาเนาะก็เลยใช้เป็นเบคเคนบาวเออร์นะครับตัวนี้นี่เล่นเซนเตอร์โคตรดีนะแต่ว่าผมจับไปเล่นแบ็คขวาเพราะว่ามันไม่มีอะนะเป็นแบ็คขวาจำเป็นไปก่อนนะครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นทีมตำนานของผมนะ แล้วก็จริงๆมีหลายคนมากนะครับเดี๋ยวดูตำนานอีกเนาะตำนานอยู่ไหนอีกเนี่ยครับอย่างเช่นมูเรนเตสนะอ่าลุยฟิโก้เนี่ยเนี่ยมีเยอะมีเยอะนะครับผมตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตำแหน่งกลางรุกนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยโคตรเยอะนะครับ อ่าประมาณนี้ท่านผู้ชม อ่าเรามารีวิวท่านผู้ชมดูนะครับคลิปนี้เป็นคลิปคลายเครียดแล้วกันเนาะเออมาดูรีวิวของผมแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูอะไรอีกก็เป็นทีม full อาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลนะครับ ประมาณนี้ท่านผู้ชมก็มีครบเลยนะครับแล้วก็มีแผนของมิเกลเตต้านะครับหรือว่าเป็น กุนซือหรือว่าโค้ชของ อาร์เซนอลนั่นเองนะครับแล้วก็มีตำนานด้วยนะครับตำนานของอาร์เซนอลนะครับก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม อาร์เซนอลจบไปแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับมาลิเวอร์พูล อ่าโค้ชก็เป็นเจเกนคล็อปนั่นเองนะครับที่ไม่มีลิขสิทธิ์เนาะก็เลยเป็นชื่อแบบนี้นะครับ นี่ครับก็มีครบเลยนะครับนอกจากฟาบินโญ่นะ <laughs> ฟาบินโญ่ไม่มีนะก็เลยใช้เป็นชิมเบอร์เลนเล่นกองกลางไปนะครับ สำรองก็มีครบนะครับอ่าเดี๋ยวกดนี้ให้ดูดีกว่าแล้วมันจะได้ดูว่าครบหรือเปล่าก็เนี่ยครบนะครับผม แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมอันนี้นะครับโค้ชก็เป็นโค้ชปัจจุบันด้วยนะครับ นี่นะครับ อ่า full นะครับผมดูนะ อ่าถามว่าอันนี้ทำไมไม่ไม่ขึ้นเพราะว่าเป็นโอลิเวอร์คานไงท่านผู้ชมเนี่ยโอลิเวอร์คานนะครับตำนานของบาเยิร์นนั่นเองนะ อ่า ทีมต่อไปนะครับผม full ไว้หลายทีมมากนะครับ เรอัลมาดริดนะครับผมเรอัลมาดริดอ่ามาดูนะผู้ชม มาดริดก็จะมีครบเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผมก็มีครบเลยแล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ยเมื่อก่อนใช้เป็นมาเซโลนะครับแต่รู้สึกว่าขายไปแล้วนะครับอืมกดผิดนะขายไปก็เลยแบบต้องเอาคาร์ลอสมาที่เป็นตำนานของมาดริดมาใช้นะครับ นี่นะครับครบนะครับมาดริดสำรองด้วยครบนะครับ ของเรอัลมาดริดก็จบไป เราก็มากับบาร์เซโลนานะครับฟีเจอร์เยอะมากบอกเลยบาร์ซ่าเนี่ยของผมเนี่ยฟีเจอร์ค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็น แฟนบาร์ซ่าด้วยนะครับ อ่าประมาณนี้ท่านผู้ชมบาร์ซ่า แต่ถามว่ามี special trainer เยอะทำไมไม่อัพนะครับขี้เกียจนะขี้เกียจอัพนะครับ เทรนเนอร์ผมเยอะมากนะครับเนี่ยก็มีเป็นตำนานด้วยนะครับตำนานของบาร์ซ่าเนาะ ชาบีไคเวิร์ด เยอะแยะท่านผู้ชมนะครับ ก็มีสำรองบางตัวที่ไม่ได้เอาลงเนาะ โอเคแล้วก็มาทีมที่ ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ <laughs> แมนซิตี้นะครับผมแมนซิตี้อ่ะมาดูครับผม นี่ก็จะมีครบเหมือนกันนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าสำรองไม่ครบนะ อืม สำรองเนี่ยเอาซานโชนะครับ เชดอนซานโชนะครับเมื่อก่อนก็อยู่แมนซิตี้เนาะ ตอนนี้ผมมีไม่ครบไงก็เลยเอาเอาเอามาใส่เล่นๆนะครับนี่ครับเป็นของแมนซิตี้เนาะคือมันเยอะมากนะผม full เอาไว้นะครับ แมนยูนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีครบเหมือนกันนะครับ สำรองก็ครบนะครับแต่ว่าใส่เป็นตำนานไปสองคนนะก็คือพอสโคกับ ปาร์คอะไรเนี่ย ปาร์คจีซุงหรือเปล่า น่าจะชื่อประมาณนั้นแหละเฮ้ยผมไม่ได้เอาท่านเทพลงได้ไงเนี่ย นั่งสำรองไปก่อนนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ทีมสุดท้ายก็คือ จูเวนตุสนะครับผม สำหรับทีมจูเวนตุสก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ เน็ตช้า อ่ะมานะครับผมเน็ตไม่รู้เป็นไรนะครับนี่ของเป็นจูเวนตุสนะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็ครบเหมือนกันนะแต่ว่าบางตำแหน่งเนี่ยผมก็เอามาสลับกันเนาะอย่างเช่นแบ็กซ้ายเนี่ย รู้สึกจะเป็นอะไรนะอเล็กซานโดนะครับแต่ว่าผมไม่มีนะเดี๋ยวมาตุดี้เล่นได้ไงเออก็เอามาเล่นนะครับเออบางทีก็เอาเป็นเนี่ยแบ็กขวามาเล่นแบ็กซ้ายเนาะ ประมาณนั้นแหละท่านผู้ชม แล้วก็มีตำนานนะครับ อืมแล้วก็ตอนนี้ก็มีตำนานด้วยนะครับรู้สึกจะมาเป็นโค้ชแล้วตอนนี้ปัจจุบันนะครับ ปีโลเนาะ ก็เป็นไงบ้างครับผม สำหรับทีมผมเนาะ เออชอบไหมอยากจะขายเหมือนกันนะ <laughs> ใครจะซื้อบ้างวะถ้าขายนะ ตีราคาให้ผมหน่อยถ้าขายได้เท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมที่เราจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับก็เป็นเกม PES สองพันยี่สิบ นะครับก็อีกไม่กี่วันก็น่าจะเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะ การ์ดพวกนี้ที่เป็นสีม่วงๆเนี่ยก็จะหายไปแล้วกลายเป็นสี เทาๆนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วใครอยากจะให้ผมเล่นนะครับเออบางทีผมอาจจะเข้ามาเล่นให้ท่านผู้ชมดูก็ได้นะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมกดไลค์กันเยอะๆนะครับผมก็โอเคเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูกันจนจบนะครับ